รับคันไหนครับปาล์มสวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการขออนุญาต เอาซาลาเปามาให้ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสได้ดูแลมา
ครับ
คันขาว
ใช่ครับ
คันนี้
น้องบอกติดตามมาปีกว่าแล้ว
โอ้โห
ติดตามดูในเพจมาเป็นปีครับ
เป็นปีแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วดูมาเป็นปีแล้วไม่เปลี่ยนใจด้วย
ไม่เปลี่ยนใจครับ
วันนี้มา ก็มาซื้อจริงๆ
ใช่
ขอบคุณมากครับอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ครับ สุพรรณบุรีครับ
อ๋ออยู่สุพรรณ
ใช่
ติดตามเรามาปีกว่าอยู่สุพรรณแล้ววันนี้ก็ไม่เปลี่ยนใจมาซื้อรถที่เมื่อกี้นิ่งเงียบไปเตรียมซาลาเปาดูแลอยู่ครับผมแล้วเดี๋ยวให้เขาเครื่องดื่มให้ทานกับซาลาเปาสบายๆแล้วก็เดี๋ยวไปดูรถถูกใจเรียบร้อย
ครับ ถูกใจครับ
น้องเซลโอเคแนะนำชัดเจน
โอเคครับชัดเจนครับ
ซื้อไปแล้วนะครับถูกใจแล้วก็ติดขัดการใช้งานสามารถเข้ามาได้ตลอดนะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกที่สุพรรณก็ติดต่อต้นปาล์มได้ในการบริการหลังการขาย
ครับ
รวมถึงก็ตอนนี้เรามีให้ ถ้ามีเพื่อนสนใจแนะนำมาได้นะครับคันแรกผมมีค่าแนะนำให้คือช่วยแล้วกันช่วยค่าแนะนำในการโปรโมท 5,000 คันที่ 21,000 คันที่ 35,000 คันที่ 4 ให้ทองบาทหนึ่ง แต่คนแนะนำเราจะไม่บอกลูกค้าว่าเราให้เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลแต่ว่าก็ได้ก็ถูกใจก่อนอื่นขอบคุณมากติดตามมาปีกว่า
อ่าฮะ ใช่ ก็พอมีโอกาสก็เลยมาเลยทีแรกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้ ครับ
นัดคุยกับแฟนไว้ว่าจะมาดูก่อน ทีนี้พอเห็นรถแล้วอดใจไม่ไหว ก็เลยทำเรื่อง
มาดูปุ๊บเห็นอดใจไม่ไหว
ครับ
เอาเรื่องจัด <laughs> เลยจัดเลย
ครับ
พาลูกสาวมาด้วยวันนี้
ใช่ครับ
ไปค้นที่มีอะไรให้หลานกลับบ้านไปได้บ้างชอบอะไรครับเนี่ย
ทำไม่ดีลูก
ชอบอะไรลูกชอบอะไร
ชอบอะไร
ชอบอะไรคะ
ชอบอะไร ชอบอะไรลูก
ชอบอะไร
ขนมหรือว่าอะไร
ตุ๊กตาขนม เดี๋ยวหาให้เลย ได้ครับเดี๋ยวให้น้องดูแลแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปหาของให้น้องก่อนแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปนะครับ
ครับครับ
ตอนปล่อยรถก่อนอื่นขอบคุณมากนะครับคุณพ่อแม่ด้วยขอบคุณมากครับผม
ครับ
เดินทางมาไกลมากนะครับแล้วก็ติดตามมาปีกว่าไม่เปลี่ยนใจจริงๆโอ้ดีใจกับลูกค้าก็ผมนี่แหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูของเล่นให้หลานนิดนึงครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ หา อยู่นานว่าจะให้อะไรพี่เขาดีนะครับลูกค้าเป็น FC มาจากสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ดูมาปีกว่าวันนี้มาซื้อรถตั้งใจเนี่ยเขาบอกเลยว่าตั้งใจแรกเนี่ยตั้งใจมาดูเฉยๆนะครับแล้วก็มาทั้งครอบครัวเลยนะครับเป็น FC อยู่สุพรรณบุรีผมก็ ไปหาไม่รู้จะอะไรครับก็เดินหาอยู่ นะครับที่ BM ก็ ไม่มีของอะไรมากมายก็มีเนี่ยฮะพวกเนี้ยอยู่ก็ขออนุญาตเอามาให้ลูกค้าเลยแล้วกัน นะครับก็พยายามหาอยู่ก็เป็นชุด กิฟต์เซ็ต นะครับนี่ ของ Dior ก็ไปพยายามหาแล้วครับก็เจอแต่ของแบบนี้ครับก็ขออนุญาตนำมาให้ลูกค้า ขออนุญาตครับเมื่อกี้นี้ไหว้รถเสร็จแล้วผมขออนุญาตต่อยอดให้นะครับ ต่อยอดความรุ่งเรืองความร่ำรวยนะครับผมและที่สำคัญผมเหือแตกไปเดินหาอยู่นะครับไปทั่ว BM ไม่รู้จะหาอะไรให้ลูกค้าก็ไปค้นๆก็ ที่ BM ก็มีแต่ของแบบนี้อยู่ครับเข้ามาให้ผมขออนุญาตมอบให้เลยแล้วกันอันนี้เป็นชุด gift set Dior นะพี่นะเขาเอามาให้ผมก็พยายามไปหาว่าเอ๊ะอะไรจะคู่ควรกับคุณลูกค้าดีก็เจอแต่พวกถุงแบบนี้ครับเต็มไปหมดก็ขออนุญาตส่งมอบให้เลยครับแล้วก็ชุดนี้น่าจะเป็นชุดของ Dior เขานะครับแล้วก็ gift set ต่างๆนะครับของ Dior ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็เดินทางมาจากสุพรรณดูผมมา
ปีกว่า
ปีกว่านะครับอยู่มาปีกว่าๆแล้ววันนี้ตั้งใจมาดูรถใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าได้รถกลับบ้านด้วยความตั้งใจมาดูเฉยๆนะแต่ได้รถกลับบ้านนะครับก็ขออนุญาตต่อยอดด้วยเมื่อกี้นี้ว่ารถแม่ยานาแล้วที่สำคัญวันนี้พี่ออกรถวันสำคัญด้วย
ครับ
นะผมเอาใจช่วยด้วยนะครับ ให้รวยวันนี้เลยไม่ต้องรอนะครับผมโอ้โห พูดปุ๊บลอตเตอรี่มาปั๊บเลยมารับรถมีทะเบียนรถพี่เขาไหมครับ159
คลิปได้
59 59ขายดี95ผมตั้งใจจะซื้อให้ไม่มีเอ้า หนู เอาอะไรให้พ่อลูก เดี๋ยวคุณอาดูแลให้59ไม่มีเผยให้โชคพ่อ เอาเลขอะไรให้คุณพ่อคะเห็นวันนี้คุณพ่อมารับรถมีแต่เรื่องดีๆนะครับให้โชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามาเอาอันไหนให้พ่อเขาลูก
แม่หนูเอาอะไรก่อน
แถวบนเลยลูกแถวล่างไปแต่หยิบแถวล่างก็ได้ลูกแต่แถวล่างน่าจะไม่มีอะไรสวยเท่าไหร่ลูก อันไหนครับลูก
เอาอะไรลูก
อันนี้เหรอลูก อีกสักอันหนึ่งลูกอีกสักอันหนึ่ง
อีกอันอีกใบหนึ่งลูก
อีกไหนหนึ่ง กันเหนียวลูกกันเหนียวเผื่อมันพลาดเดี๋ยวจังหวะมาพ่อจะได้มีทุนการศึกษาให้เราลูก
อันนั้นอีกใบหนึ่ง
อีกสักใบหนึ่ง อันแน่อันไหนฮะอันนี้เหรอหรืออันนี้คะลูกอันนี้โอเค อ่ะอันนี้ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรับผิดชอบเองครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ะ
อันนี้อ่ะแถ
ถูจาก่อนถูจาก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนลูก
ม อันนี้หนู คุณอาแถมข้างเคียงไว้ให้อีกนานหนึ่งแล้วกันเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อ
ทำไงก่อน
ทำไงก่อนลูก
ข้างๆขอให้โชคดีนะวันนี้คุณพ่อมารับรถใหม่แล้วก็นะครับให้โชคดีนะครับไม่มี59เอา51ไปแล้วกันนะคะนะครับให้โชคดี อ่ะพี่ปรามถ่ายรูปกันได้ครับโอ้โห แม่เอาอะไรไหมครับคุณพี่เอาอะไรไหมครับ เล็งแล้วเป็นไงฮะ รางวัลท้ายแผง
สามตัวไม่มีเอาสองตัวหน้าก็ได้
อ๋อเออใช
วัน่นี้วันเสาร์ เสาร์มี7
ครับพี่แฟม
ได้เนาะ
แป๊บหนึงครับ เดี๋ยวเก็บทีเดียวครับไม่เป็นไรครับดูแลให้ครับผมขอบคุณมากครับมาเท่าไหร่ครับ800
โอ้โห
อีก200แล้วกันอันนี้800ทอน200ใช่ไหม800เนี่ยต้องทอน200ถึงถูกไหม งั้นมีแบงค์พันไหมเดี๋ยวยืมก่อน
ดวงดีมาก
ครบพันไม่ต้องทอน ครับ
อ่า
โชคดีค่ะไตมือ โอเค
อาจจะได้ยืนดีลูก
ถามจริงๆครับ ชอบอะไรในตัว ขออนุญาตเอาเสียงไว้ตรงนี้หน่อย
อ่าได้ครับ
ชอบอะไร
คือให้ความจริงใจและความเชื่อมั่น ผมชอบตัวนี้
มาจากสุพรรณนะครับบอกว่าเราให้ความจริงใจและความเชื่อมั่นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องคงไปเขาเรียกว่าทำต่อทำเพิ่มนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทั้งครอบครัวเลยให้เกียรติพวกเราได้ดูแลแล้วนี่คือเจ้า
ครับครับ
All New 4 ประตูวันนี้ที่ส่งมอบนะครับเดินทางมาจากสุพรรณตั้งใจมาดูรถเจอสวยถูกใจรับกลับบ้านไปดูแลเลย
อันนี้ที่เสียเขาให้ติดเลย
นะครับผมต่อยอดความสำเร็จให้ลูกค้าไหว้รถนะครับติดสตางค์เราขอเพิ่มความสำเร็จนะครับเพิ่มมูลค่าให้เราก็มอบ
อ่ะแม็กไปเนี่ย
gift set ให้นะครับก็ลูกค้าก็เป็น FC ครับดูมาปีกว่าพี่เป็นผมเชื่อว่าพี่ก็อยากดูแลเหมือนผมแหละบางครั้งพี่ยังบอกว่าผมอาจจะดูแลน้อยซ้ำนะครับดูแลน้อยไปด้วยซ้ำแต่เราจะพัฒนาแล้วก็จะดูแลทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วเจอกันให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแวะเวียนไปดูได้กับตี๋ร้อยเดียวรถสวยสภาพดีการันตีรับประกันหลังการขายครับ